หนึ่ง แมวกวัก ภาษาญี่ปุ่นเรียกว่า มาเนกิเนโกะ หรือลัคกี้ มาเนกิเนโกะ ถือเป็นหนึ่งในตุ๊กตานำโชคของญี่ปุ่นที่มีมาตั้งแต่สมัยโบราณครับ เพราะชาวญี่ปุ่นเชื่อว่าแมวช่วยเรียกเงินเรียกทอง ช่วยให้ร่ำรวย มีสุขภาพแข็งแรง อายุยืนยาว ส่งผลให้ตามสถานที่ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น ร้านค้า ร้านอาหาร หรือแม้แต่ในบ้าน จะมีแมวกวักมาตั้งไว้ เพื่อความเป็นสิริมงคลในแทบทุกที่ครับ โดยแมวกวักจะมีลักษณะเป็นรูปปั้นแมวนั่ง และยกขาหน้าหรือมือขึ้น ในลักษณะกวักมือเรียก โดยการกวักมือเรียกจะมีความหมายที่แตกต่างกันออกไป เช่น กวักมือซ้าย เป็นการช่วยเรียกลูกค้า ธุรกิจเจริญรุ่งเรือง กวักด้านขวา หรือมือขวา เกี่ยวกับเงินทอง โชคลาภ กวักทั้งสองมือเป็นเครื่องรางแห่งความโชคดี และธุรกิจการค้าให้ก้าวหน้าเจริญรุ่งเรือง และแมวกวักแต่ละสียังให้ความหมายที่แตกต่างกันออกไปอีกด้วย เช่น สีเหลืองช่วยในเรื่องของมิตรภาพ รวมถึงความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้าง สีดำช่วยขับไล่สิ่งไม่ดี ขับไล่สิ่งชั่วร้าย และสีขาวหมายถึงความบริสุทธิ์ความโชคดีครับ สอง เทพเจ้าแห่งโชคลาภทั้งเจ็ด หรือชิจิฟุคุจิน เป็นตุ๊กตาตัวแทนของเทพเจ้าทั้งเจ็ดของญี่ปุ่นครับ ประกอบไปด้วย เอบิสึ เทพเจ้าแห่งการตกปลา การค้าขาย จับปลาไว้ในมือซ้าย มือขวาถือคันเบ็ด ไดโกกุ เทพเจ้าแห่งการเพาะปลูก เกษตรกรรม คุ้มครองสิ่งของในบ้าน บิชามอน เทพตัวแทนของอัศวินและสงคราม เป็นเทพผู้ขับไล่ภูตผีปีศาจ สิ่งลี้ลับ อัปมงคล ทั้งยังคุ้มครองทรัพย์สินและคนในบ้านให้ปลอดภัย โดยมือหนึ่งถือหอกเป็นอาวุธ ส่วนอีกข้างถือเป็นเจดีย์ขนาดเล็ก เบนไซเทน เทพสตรีองค์เดียวในบรรดาเทพทั้งเจ็ด เป็นเทพแห่งศิลปะ ดนตรี และความงาม ฟุกุโรกุจู เทพเจ้าแห่งความสุข อายุยืนยาว ลักษณะที่พบได้คือหนวดเครายาวและหน้าผากสูง โฮเตอิ เทพเจ้าที่มีท้องกลมโต เป็นเทพแห่งความอุดมสมบูรณ์และสุขภาพ จูโรจิน มักมีสัตว์มงคล เช่น นกกระเรียน หรือกวางเต่า อยู่ใกล้ๆ สัตว์เหล่านี้ล้วนแต่เป็นตัวแทนของความมีสุขภาพที่ดี และมีอายุยืนทั้งสิ้นครับ สาม ตุ๊กตาดารุมะ ตุ๊กตานำโชคของญี่ปุ่น ซึ่งเป็นตัวแทนของความหวัง ความศรัทธา และความโชคดีครับ ลักษณะเด่นมักจะมีสีแดง รูปร่างกลม ไม่มีแขน ไม่มีขา คล้ายตุ๊กตาล้มลุก โดยหน้าตาจะคล้ายคลึงกับพระโพธิธรรม มีหนวดและเครา โดยส่วนมาก ตุ๊กตาดารุมะจะมีสีแดง แต่อาจจะมีสีอื่นบ้าง เช่น สีเหลือง สีเขียว หรือสีขาว ตรงบริเวณคางจะมีการเขียนคำขอพรไว้ และเหตุที่ตุ๊กตาดารุมะมีลักษณะคล้ายตุ๊กตาล้มลุก เพราะเป็นคติธรรมที่หมายถึง ตุ๊กตายังล้มแล้วลุกขึ้นได้ ชีวิตมนุษย์ก็ต้องล้มแล้วลุกขึ้นมาได้เช่นกันครับ สี่ ตุ๊กตานกฮูก นกฮูกในภาษาญี่ปุ่นเรียกว่าฟุคุโระ ซึ่งแปลว่ามีโชคมีลาภไร้ความลำบาก คนญี่ปุ่นยังเชื่อว่านกฮูกเป็นสัตว์ที่ฉลาด เพราะฉะนั้นคนญี่ปุ่นจึงนิยมพกโอมาโมริ หรือเครื่องรางนกฮูกรูปแบบต่างๆที่ทำออกมา จึงเหมือนเป็นตัวช่วยนำทางแสงสว่าง ติดตัวคนญี่ปุ่นแทบทุกคน โดยเฉพาะในหมู่นักเรียนนักศึกษาครับ ห้า ตุ๊กตาซารุโบโบะ ตุ๊กตาซารุโบโบะถือเป็นอีกหนึ่งเครื่องรางนำโชคของชาวญี่ปุ่น พบมากในจังหวัดกิฟุ เป็นตุ๊กตาที่มีใบหน้าว่างเปล่า ไม่มีคิ้ว ตา จมูกหรือปาก มักทำจากผ้าสีสันสดใส แต่ละสีมีความหมายมงคลต่างกันไป เช่น สีแดงช่วยเรื่องครอบครัว การปกป้องคุ้มครอง หรือสีฟ้าช่วยในการเรียน เป็นต้น โดยจะพบมากในเมืองฮิดะ ย่ายายหรือแม่จะทำตุ๊กตาซารุโบโบะมาให้ลูกสาวที่จะออกเรือน ให้เป็นเพื่อนข้างกายเมื่อต้องไกลห่าง โดยแฝงความรู้สึกและคำอธิษฐานให้ลูกสาวมีชีวิตครอบครัวที่แสนสุข เมื่อท้องก็ขอให้คลอดง่าย และขอให้หลานที่เกิดมาเป็นเด็กที่มีสุขภาพแข็งแรงครับ ภาษาถิ่นฮิดะ ซารุโบโบะแปลว่าลูกลิง ซึ่งลิงเป็นสัตว์มงคล หมายถึงความโชคดีและครอบครัวที่แสนสุข และการขับไล่สิ่งชั่วร้ายและความเจ็บป่วยครับ หก รูปปั้นชีซ่า ชีซ่าเป็นสัตว์ในตำนานของคนญี่ปุ่น ที่มีความคล้ายกับสิงโตและกิเลนรวมกัน โดยตามความเชื่อนั้นชีซ่าจะมีสองเพศ คือเพศผู้และเพศเมีย สำหรับเพศผู้จะอ้าปาก ส่วนเพศเมียจะไม่อ้าปาก นิยมมอบเป็นของขวัญคู่กันสองตัว ส่วนมากจะพบรูปปั้นชีซ่าทางหมู่เกาะโอกินาวา คนโอกินาวาจะวางรูปปั้นชีซ่าไว้หน้าประตูทางเข้าหน้าบ้าน หรือไม่ก็วางไว้บนหลังคาบ้าน โดยมีความเชื่อว่าเมื่อนำไปวางไว้จะช่วยดึงดูดเงินทอง โชคลาภ ความร่ำรวย มีแต่สิ่งดีๆเข้ามา และขจัดสิ่งไม่ดีออกไปด้วยครับ เจ็ด อากาเบโกะ ตุ๊กตานำโชคญี่ปุ่นที่เป็นวัวสีแดงสด ซึ่งเป็นสีที่มีความขลังในการไล่ผีสางและสิ่งเลวร้าย มีลักษณะหัวจะยึดติดกับแกนไม้ยาวเข้าไปอยู่ภายในลำตัว ทำให้หัวของอากาเบโกะสามารถขยับไปมาได้ อากาเบโกะเป็นเครื่องรางหรือของนำโชคที่เชื่อกันว่าจะช่วยในเรื่องของการป้องกันโรคภัย การมีสุขภาพดี สุขภาพแข็งแรง เชื่อว่าหากเด็กคนไหนมีอากาเบโกะจะทำให้ไม่เจ็บป่วยง่าย และอากาเบโกะยังเป็นของฝากประจำจังหวัดฟุกุชิมะที่โด่งดังและมีชื่อเสียงอีกด้วยครับ และนี่ก็คือ เจ็ด ตุ๊กตานำโชคญี่ปุ่นที่มีความหมายมงคล ควรมีไว้ติดบ้านหรือติดตัวเพื่อเสริมความเป็นสิริมงคลและความโชคดีให้กับตนเองและครอบครัวครับ ดูคลิปนี้จบแล้ว หลายคนคงจะไปหาตุ๊กตานำโชคทั้ง เจ็ด มาไว้ติดบ้านหรือติดตัวกันเลยใช่ไหมครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็